สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอัดเพลง Inbox นะฮะ ใบให้ว่าแบบเป็นเพลง feeling แบบคลั่งรัก ตอนนี้กำลังจะอัดกีตาร์นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูไมค์อัดกีตาร์ดีกว่าว่าแบบวันนี้จะยากหรือง่ายยังไงนะฮะ นี
สวัสดีค่ะ
่ วันนี้มาพร้อมไหมฮะ
พร้อมมาก
เมื่อคืนก็คือ
เมื่อคืนนอนไม่หลับเลย
ทำไมเพราะว่าตื่นเต้น
ใช่
อ้าวนึกว่าแบบท้องเสียทั้งคืนอะไรเงี้ยโหไม่เล่นเลยว่ะ
<laughs> โอ้เป็นเพลงแรกที่เราแบบเล่นกีตาร์โปร่ง
ใช่ เป็นการอัดกีตาร์ครั้งแรกเพราะว่าเพลงอื่นให้คนอื่นเล่นให้เราเล่น
ใช่ <laughs> เพลงอื่นมันจะเป็นกีตาร์ไฟฟ้า
อันนี้ก็เป็นแบบความโปร่งเนาะ
อันนี้ก็จะมีความแบบ ฝนตก
ขอสักท่อนนะฮะท่อน เดี๋ยวเราจะไปรอดูกันว่าจะเป็นไงนะครับ ตอนนี้เนี่ยน้องจี้ยังมาไม่ถึงนะฮะ ไอ้ชา เราอยู่กับใครฮะ
สวัสดีครับ
<laughs> เป็นไงครับวันนี้
วันนี้ก็ ง่วงครับ
เมื่อคืนนอนกี่โมงพี่
<laughs> เมื่อคืนก็อย่าเรียกว่านอนเลยครับเรียกว่าแบบแทบไม่ได้นอนดีกว่า
อ้าวทำอะไร
<laughs> ช่วงนี้งานเยอะครับงานยุ่ง
แต่ก็ยังแบบว่ามาช่วยพวกเรานะครับ
ใช่ครับสไตล์คนไม่ได้นอนอยู่แล้ว
สไตล์คนไม่ได้นอนเหมือนกันนะฮะวันนี้เพลง Inbox เป็นยังไงบ้างพี่เซนจะดูเพลง Inbox ใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ครับเพลงนี้ก็นะหวานเลย หวานแบบ
หมายถึง เพลงหวาน
กาแฟครับ
<laughs> แปลว่าเพลงนี้จะต้องออกมาปังมาก
<laughs> ใช่ครับ หวังว่าแบบ
ลองดูก่อนลองอันนี้ดูก่อน
ขอให้เพลงนี้ดังมากขอให้เพลงนี้แบบ
ขอให้ ใช่ครับ
ปังๆนะ
อย่าลืมแชร์กันนะครับ
ใช่ครับ
มันตีคอร์ด มันทึบไปไหมครับ
ตัวนี้มันจะชัดกว่านิดนึงอะมา
เพราะว่า character มาร์ตินมันจะทึบกว่าแล้วมันจะ
อืม
ตุ๋ยกว่าหน่อย น่าจะเหมาะกับ picking มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคได้
นักกีตาร์สาวอันดับหนึ่งของประเทศไทย ตั้งใจทำงานนะฮะความภาคภูมิใจ แสนปัง
พี่เขาบอกว่าตากล้องออกไปได้แล้ว
ไป บูลลี่เหรอ <laughs> ไม่ไป ไม่ไป
โอเค
อัดเสร็จแล้ว
เย่อ่ะเสร็จลายเดียว
เหลือ
เหลืออีก5ลาย
<laughs> น้องจีมายังจีมายัง
สี <laughs>
อ๋อยัง ฉันโดนขโมยเสื้อ
ทุกคนเยอะมากค่ะ
อีกแล้ว
มันจะดีขึ้นนะพี่ลอง
ตอนนี้เกิดปัญหานะครับทุกคนก็คือ <laughs> วันนี้น้องไมค์ใส่เสื้อมาเป็นเสื้อ
เอาใส่เสื้อสวยเกินไปอะค่ะ เขาก็เลยแบบโมโห
จริงก็คืออัดแล้วก็มีเสียงอย่างเงี้ย <laughs> ตอนนี้กำลังแก้ปัญหากันอยู่นะฮะ อ้าวน้องจีมาแล้ววันนี้พร้อมไหม
ไม่พร้อมเสียงแหบดูดิ
เป็นอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
จะไปตะโกน
เมื่อคืนยังเสียงเพราะอยู่เลย
ขายก๋วยเตี๋ยวตะโกนหนักไปหน่อย เจ็บ
<laughs> ตะโกนว่าอะไร
โต๊ะสองลูกชิ้น10 ลูกด้วย
<laughs> เราไม่ได้ใช้
เราใช้
support เหรอ
ลูกกระเดือก
<laughs> อ้ายสงสาร
หิวข้าวอ่ะ
ตอนนี้สงสารไมค์กว่าเพราะว่าอัดกีตาร์ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อัดแล้วก็เป็นเสียงเสื้อ
จีมาเปลี่ยนเสื้อกัน
เฮ้ยทำจริงเอาจริงเหรอ
สาวๆไปเปลี่ยนเสื้อนะฮะสุดท้ายก็คือเปลี่ยนเสื้อนะพี่เซน
แบบว่าเป็นปัญหาที่ไม่คิดว่าจะแบบจะเจอนะ
เป็นครั้งแรกเลยไหมครับ
มันก็น่าจะมีปกติแต่แบบไม่คิดว่าแบบจะมาต้องเจออะ
<laughs> ไม่ตั้งแต่แบบว่าทำเพลงมาก็ไม่เคยเจอปัญหานี้นะฮะ
ทำเสร็จแล้วคือเดี๋ยวนี้
<laughs> ดีอ่ะ
หลักเลยหลักเลย
<laughs>
พูดว่าหลังยาย แปลงร่าง
สงสารนะ
แล้วก็ขออะไรอ่ะ
ไม่รู้ฮะ
เอแล้วอะไรล่ะคะ
A แล้วก็ B ครับ
ใช่ A แล้วก็ B
อ๋อ บีคืออันนี้เหรอ
<laughs> ขอต้อนรับพี่ไฮนะฮะพี่ไฮมาแล้ว <laughs> นอนกี่ตีเมื่อคืนพี่
ฮะ นอน กี่โมงวะ9 โมง
เฮีย
ใช่ใช่
I love you สำเนียงได้ไหมฮะ
I love you
เพลงนี้ใช้ลมโคตรเยอะ I love you I love you
กลัวเธอจะไม่รู้ความรู้สึกนี้มีมากแค่ไหน เต้วเต้วเต้ว กลัวเธอจะไม่รู้ให้ฉันได้รู้คำตอบสักที
กลัวเธอจะไม่รู้ว่าถึงเธอมากมายกลัวเธอจะไม่รู้
เวลามันน้อยอะ
แบบเดียวกับฉันเป็นไปได้ไหมกลัวเธอจะไม่รู้ว่ากำลังคิดถึงเธอ อันนี้กีตาร์ใหม่ปะ ฝากตัวกับคุณนิก ช่วยด้วยนะคะ
ใช่ต้องอยู่ที่ศัลยกรรมแล้วล่ะ
เออแต่ตรงนั้น
ดีใจไหมคะอัดเสร็จแล้วทั้งหมด
ยังไม่เสร็จครับ เมื่อกี้เซนบอกว่าอาจจะต้องไปอัดต่อมาพี่ไฮ
เหลือเหลือ เออ เพลงนี้ก็ยังไม่จบสักที
เป็น session
ลูกคอ10 ชั้นไงอัดนานนะ
จริงเหรอ
ใช่ใช่
ว่ากำลังคิดถึงเธอ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะพัด
วันนี้มา fitting ครับ แล้วก็มาอัดคอรัสที่เหลือของเพลง2ฮะ อุ๊ย ก็รู้หมดสิ
มีคน ทะเลาะกับหมา
ให้ฉันได้รู้คำตอบสักที เออแต่ว่าตอบสั้น
ตัวแรกแฟดไปนิดนึง <coughs> ให้มันมีความแบบ เหมือนไวโอลินอะ
ส่งข้อความดู ว่าคิดตัวเธอจะไม่รู้